สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบนะคะทุกท่านขาถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะถ้าท่านอกหักจากคลิปหนึ่งก็เอาสามารถเลขเด่นประจำวันไปสามารถ ใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งลูดนะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด และเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทุกคนเรามาดูวันที่ 28 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 28 พี่น้องจับคู่หลุดเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนตัวเลขหลายตัวพี่น้องเมื่อวานนี้จะจับบกครบนะคะทุกคนจะให้เด่น2และ4นะคะมา6 5 7 2 6เด่นมา2นะคะทุกท่านเนี่ยพี่น้อง มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไม่ได้จับให้นะคะทุกคน มักสิมาป้องขาดนะพี่น้องส่วนมากนะคะทุกคนค่ะ เอาไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่ เลขเด่นประจำวันมาไหมมา6พี่น้อง1หลุดนะคะ6 5 7 2 6ไปลุ้นต่อวันที่29ค่ะพี่น้องวันที่29นะคะทุกท่านจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่8และ1เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ8 6 8 7 8 5 8 2 1นะคะทุกท่าน18 16 15 17 12วันนี้ก็คือ จับได้9คู่นะคะทุกท่านจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะเดี๋ยวใจจะให้คู่ตัวเด่นคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ1881คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะทุกท่านก็คือ8778ถ้าสมมุติ FC ชอบก็ตามใจได้หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะทุกท่าน2กับ7นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ตามหุ้นนะคะอยากจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็จับได้เลยเช่น8228 8778นะคะ1227 1771อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคน1221พี่น้องเจว่าพิษ1771นะคะทุกท่านคะ2772เป็นเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งได้ ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านด้วยแล้วแต่ดวงของแอดมินด้วยนะคะวันเข้าวันหลุดเหมือนกันนะคะส่วนแอดมินนั้นนะคะไม่สามารถเจาะจงได้ว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุดนะคะทุกคนเพราะว่าแอดมินก็คำนวณตามแนวทางนะคะทุกท่านค่ะมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะพี่น้องค่ะทุกท่านสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่29กรกฎาคม2567เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ